สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ โชว์สูตรมาคู่บน สูตรนี้เดิน เก้าสี่ หกสาม แปดเจ็ด และงวดที่ผ่านมานะครับสองเจ็ด เรามาตามชมต่อสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้คุณโชค ดีนะครับคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนชม โชว์สูตรมาคู่บนเดินดี โปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับสำหรับแนวทางของตัวเลขนะครับระยะที่เราจะนำมาเสนอนี่ไม่กี่งวดนะครับคุณครับเพื่อจะให้คุณได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับมันเป็นการ เรียกกันยังไงนะครับว่าเลขมันเดินมาอย่างนี้นะครับก็ขอให้งวดนี้เขาเดินต่อนะครับขอให้คุณได้มีโชคนะครับกับสูตรมาคู่บนนะครับหน่วยสิบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะใช้เพียง สามสี่ งวดเท่านั้นเองนะครับเพื่อกระชับเข้ามานะครับไม่ให้คุณต้องเอ่อเกิดความ หงุดหงิดเนี่ยนะครับคุณครับ เอ่อเข้ามาในช่องให้แม่นๆนะครับขอให้คุณมีแต่ความสุขนะครับได้เลขดีๆได้สูตรดีๆนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าหากถูกใจก็ค่อยอตามนะครับถ้าไม่ถูกใจก็โปรดได้ใช้ชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ สูตรที่กระผมนำมาตั้งนี่นะครับก็คือเราจะใช้หลักสิบบนนะครับ งวดนั้นดอกที่สาม เจ็ดเจ็ดนะครับก็เอาเจ็ดมาตั้งอย่างนี้เลยนะครับแล้วงวดถัดมาก็เก้านะครับแล้วงวดถัดมาก็หก แปดงวดที่แล้วนะครับสอง สอง เจ็ดนะครับหลักสิบก็คือสอง แล้วได้ตัวไหนนะครับ อ่าเราเริ่มเลยนะครับ สี่ เจ็ด สอง สิบสี่นะครับเราจะใช้ตัวนี้เราจะใช้ห้านะครับเป็นตัววิ่งตัววิ่งนะครับคือห้าวางไว้หมด อ่า ห้าไว้นะครับ อ่าแล้วเราจะได้ตัววิ่งนะครับอ่าตัวนี้มันสองตัวมาตัวนะครับอันที่จริงเนี่ยมันเกาะคู่บนอยู่ตลอดนะครับอย่างงวดที่แล้วมันหล่นลงมาลองดูนะครับ เก้า กับศูนย์นี่นะครับคุณครับเนี่ยนะครับมันมาในหน่วยสิบนะครับเก้ากับศูนย์อ่านะครับเราก็วงไว้ก่อนนะครับมันออกตัวไหนนะครับอ่าตัวนี้ถ้าเราจะจับจริงๆนะครับเราวงเก้านะครับมันไม่ได้ออกศูนย์นะครับก็คือเพื่อความอ่ากระชับรวดเร็วนะครับคุณครับแล้วตัวล่างเราได้อะไรนะครับ อ่าตัวล่างนี่เราได้ เก้ากับศูนย์เหมือนกันนะครับมันชนกันนะครับก็คือได้เก้าเก้านะครับได้เก้าเก้าหรือได้ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับคุณครับเราจับยังไงมันก็อย่างนั้นนะครับ อ่าแล้วสำหรับสูตรตัวล่างนี่เราก็ใช้ทุกคลิปนะครับคุณครับก็คงจะทราบนะครับเนี่ยนะครับเรายังประกบอยู่นะครับยังคงตามอยู่นะครับตัวนี้นะครับเราได้เก้านะครับเก้ามาแล้วก็ ห้าบวกห้านะครับได้ห้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเนี่ยนะครับผมปรากฏนะครับเลขมันออกตัวนี้ไปเลยนะครับเนี่ยออกที่ เห็นไหมครับออกที่ แปดเก้าสี่อ่านะครับนี่คือเลข หน่วยสิบนะครับเลขหน่วยสิบตามโลโก้ของเราเลยนะครับก็คือเก้าสี่ตัวนี้เลยนะครับแล้วมาดูงวดถัดมานะครับมาได้หกสามจริงหรือไม่นะครับ เราได้อะไรครับเราได้แปดอ่าแปดนะครับอ่าเราก็ได้ สาม กับสี่อ่านะครับทีนี้เรารู้นะครับว่ามันออกสามแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปเอาสี่ถ้าเราจับงวดนี้เราต้องจับคุมนะครับเลขมีกี่ตัวนะครับจับคุมไว้แล้วเราก็ไปตัดเอานะครับสี่อ่าตัวนี้เราได้อะไรครับ ตัวที่สองนะครับสูตรที่สองนะครับ ก็คือเราได้อ่าห้า กับหกนะครับมันออกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเราก็จับนะครับเรารู้เลยนะครับว่าว่ามันได้หกสามนะครับหกสามแล้ว อ่าหกห้าสามห้าอ่าสี่หกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราจับมันถูกอยู่แล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับคุณครับแล้วก็มาดูตัวล่างของเราแล้วได้อะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือสาม สามกับเก้านะครับ สอง สามสี่ ห้าหก เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันก็ถูกเลยนะครับ อ่าตัวนี้มันก็ออกไปที่ อะไรครับ โอ้ลมพายุมาแรงเลยนะครับคุณครับเนี่ย ห้าหกสามนะครับมันก็ออกอย่างนี้เลยนะครับมันก็ถูกตามตามโลโก้เลยนะครับ เนี่ยตามโลโก้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยหกสามเห็นครับหกสามเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ ก็ต้องทำแข่งกับเวลาเลยนะครับฝนพายุมาลมกระหน่ำเลยนะครับคุณครับตอนนี้อย่าไปตรงไหนก็อย่าไปกลางแจ้งนะครับน่ากลัวมากนะครับสอง เนี่ยเราได้อะไรครับเจ็ด กับแปดเนี่ยบังเอิญเข้ามาสองตัวนะครับอ่าแล้วมาดูตัวล่างของเราเราได้อะไรครับ หก กับเจ็ดเนี่ยนะครับเราจับยังไงเราก็ถูกใช่ไหมครับเนี่ยเราจับตัวนี้เลยนะครับแปด เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็ถูกอันนี้จริงแล้วมันถูกสามตัวเลยนะครับมันมาด้วยกันหมดตรงเนี้ยนะครับคุณครับ อ่าแล้วก็มาดูตัวล่างของเราเราได้อะไรนะครับ เจ็ดกับห้าอ่านะครับ สองสามสี่ห้าหกอ่าเนี่ยนะครับบางครั้งมันถูกสามตัวในอย่างนี้เนี่ยครับแปดเจ็ดหกเห็นไหมครับอย่างเงี้ยแต่ตามโลโก้ของเรานะครับมันก็คืออ่าแปดเจ็ดนะครับเนี่ยก็คือแปดเจ็ดตัวนี้เลยนะครับแล้วจับยังไงเราก็เจอนะครับคุณครับเนี่ย หก แปดเจ็ดนะครับก็แบบนี้เลยนะครับแปดเจ็ดอ่านะครับแล้วก็มาดูงวดเพิ่งผ่านไปนะครับ อ่าตัวนี้ได้หกนะครับ เราได้อะไรครับหนึ่งกับสองนี่นะครับมันมาสองเห็นไหมครับเนี่ยมาสองนะครับตัวนี้เราได้อะไรครับ เจ็ดกับแปดเนี่ยเราจับยังไงเราก็เจออยู่แล้วนะครับอ่าสองเจ็ดสองแปดเราก็เจออ่านะครับ อ่าแล้วก็มาดูตัวล่างของเราแล้วได้อะไรนะครับ ห้า เก้าเห็นไหมครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยนะครับแปดตัวนี้นะครับมันโขนขึ้นมานี่นะแปดไปล่างนะครับที่เราจับกันเราถูกห้าแปดนะครับมันก็ถูกที่อ่าอะไรครับ สอง สอง เจ็ดแต่เราถูกแค่หน่วยสิบนะครับเราถูกแค่หน่วยสิบนะครับคือสอง เจ็ดอ่าตัวนี้เลยนะครับอ่าสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่สองพฤษภานะครับคุณครับลองมาลุ้นกันดูเลยนะครับ เราได้สี่อ่าเนี่ยสี่นะครับ เราก็ได้เก้า กับศูนย์นะครับอ่าชั่วโมงนี้นะครับเก้ากับศูนย์นะครับศูนย์มันเป็นตัววิ่งอยู่นะครับตอนนี้นะครับ โอ้นะครับลมมาแรงมากๆเลยนะครับดูสิครับปลิวว่อนไปหมดเลยนะครับคุณครับนี่ไม่ทราบว่าจะอัดคลิปจบหรือเปล่านะครับคุณครับ ก็มาน่ากลัวจริงๆนะครับ พายุตอนนี้นะครับมันเข้าทุกจังหวัดเลยนะครับคุณครับก็ยังไงก็ระมัดระวังนะครับ ท่านคงจะได้ยินนะครับเสียงนะครับเนี่ยเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเลยนะครับบนหลังคา เรามาดูนะครับแล้วตัวที่สองเราได้อะไรนะครับ หกกับเจ็ดเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยหกกับเจ็ดเนี่ยนะครับแล้วมาดูตัวล่างของเรานะครับ แปดกับสามใช่ไหมครับเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าเนี่ยมันระหว่างสี่กับห้าเองนะครับชั่วโมงนี้นะครับเนี่ยถ้าหากว่าเราจะจับตัวนี้นะครับเราก็นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะจับให้ดูนะครับตัวบนเลยนะครับเนี่ยนะครับตัวบนมันคือ อะไรครับ เก้ากับศูนย์นะครับตัวที่สองเรามันหก กับเจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยหกกับเจ็ดนะครับอ่าและตัวที่สามของเรานะครับมัน สี่ กับห้านี่นะครับคุณครับชั่วโมงนี้มันวิ่งศูนย์นะครับอ่ามันวิ่งศูนย์อยู่นะครับเราก็จับศูนย์เป็นตัววิ่งเลยนะครับก็ศูนย์หกนะครับแล้วก็ศูนย์ เจ็ดอ่าอย่างนี้เลยนะครับอ่านี่เราจับฝั่งเดียวกันนะครับเราจับศูนย์ตอนนี้เราเราว่าศูนย์มันน่าจะมานะครับเพราะศูนย์กับแปดนะครับยังไม่ผิดเลขถอดรหัสของเราเราตัวแรกนี่เราเอาสี่เสียบเลยนะครับสี่ สี่อย่างนี้นะครับตัวที่สองนะครับเราก็จับ ศูนย์หกนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับเราก็เอาห้ามาเลยนะครับห้า ห้าอ่านะครับอย่างนี้เลยอ่านะครับคุณครับทีนี้เหลือเก้าอีกตัวหนึ่งนะครับคุณครับถ้าเก้าอ่าเราก็จับตรงนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวท่านไปตัดเอานะครับเก้ามานะครับคงไม่มาด้วยกันนะครับเก้าอ่าทีนี้เราก็จับเก้าอะไรครับเก้า อ่านะครับเก้าหก เก้าเจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยมันก็ต้องแบบนี้นะครับ อ่าเก้าหก เก้าเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับตัวแรกเราก็ใช้สี่หมดเลยนะครับสี่ สี่ตัวที่สองเราก็ใช้ห้า ห้าห้า อ่านี่นะครับคุณครับไปตัดเอานะครับคุณครับ <laughs> หรือเก้าก็จะผ่าหมากมากับศูนย์นะครับ เราก็นะครับมันก็น่าน่ากังวลนะครับคุณครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ สูตรทุกสูตรแนวทุกแนวนะครับ มันไม่ใช่คาดเดานะครับ เราเอา มาให้เห็นตามสูตรเลยนะครับเขาออกจริงๆนะครับ แต่งวดนี้สิครับมันจะออกให้เราอีกหรือไม่นั้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ คุณครับ อาจารย์ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะพายุกำลังเข้าเลยนะครับ ทุกวันนะครับต้องผจญแบบนี้นะครับ หน้านี้เป็นหน้ามรสุมนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ